ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาไขข้อสงสัยนะคะ ที่ทุกท่านนะคะ คือต้องเป็นอยู่นะคะณตอนนี้นะคะ หรือว่าเคยเป็นมานะคะ ระหว่างบอนสี ศรีเบญจรงค์นะคะท่านผู้ชม ศรีเบญจรงค์ไทยแท้นะคะ กับฮกหลงนะคะ หลาย ๆ ท่านสับสนนะคะว่าศรีเบญจรงค์ไทยแท้มันเป็นยังไงนะคะ เพราะอะไรเพราะว่า อะไรคะท่านผู้ชม เพราะว่าสีเบญจรงค์ไทยแท้เนี่ย มันคือหลาย ๆ ท่านสับสนถูกต้องไหมคะอ่ะเดี๋ยวฝ้ายมาให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ จากสวนของคุณลุงดมนะคะ ที่ฝ้ายถ่ายไปแล้วคลิปแรกนะคะ แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อไปแล้วด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ มาเริ่มดูใกล้ ๆ ก่อนนะคะ สีเบญจรงค์นะคะ คือเขาจะมีลักษณะนะคะ คือสีแดงค่ะท่านผู้ชมที่ลักษณะเห็นต่างกันกับฮกหลงเลยนะคะ ก็คือ เขาจะมีความต่างกันที่สีนะคะฮกหลงเนี่ยเขาจะสีชมพู แต่ถ้าเป็นสีเบญจรงค์เนี่ยเขาจะสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ ตอนเขากัดเนี่ยเขาจะเริ่มกัดจากตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวฝ้ายให้ดูนะคะ กัดแบบนี้เลยค่ะ เริ่มกัดนะคะ เสร็จแล้วกัดมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม นะคะ กัดมาเรื่อยๆนะคะ กัดมาจนเต็มใบนะคะท่านผู้ชม แล้วกระดูกนะคะ เส้นตรงกลางเขาจะเป็นสีขาวเห็นไหมคะ แล้วกระดูกข้างๆเอ้ยไม่ใช่กระดูกเส้นตรงนี้นะคะเขาจะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ แล้วก้านเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ก้านเขาจะเป็นสีเขียวนะท่านผู้ชมนะ ในขณะที่ฮกหลงนะคะฮกหลงจะเป็นสีชมพูเห็นไหมคะ กระดูกสีขาวก็จริง เส้นสีเขียวก็จริงนะคะ แต่เขาจะเป็นสีชมพูนะท่านผู้ชมนะ แล้วก้านเขาก็ออกสีดำๆเห็นไหมคะ ถ้าเป็นสีเบญจรงค์เนี่ยก้านจะออกสีเขียวนะคะ นี่สีเขียวนะคะ แค่สีก็ต่างกันแล้วนะท่านผู้ชมนะอันนี้คือสีเบญจรงค์ไทยนะคะ แล้วนอกจากนี้มันจะต่างกับสีเบญจรงค์นอกนะท่านผู้ชมนะ จำให้แม่นนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือสีเบญจรงค์ไทยนะคะ ส่วนอันนี้คือฮกหลงนะท่านผู้ชมนะ อันนี้คือฮกหลงนะคะเนาะเดี๋ยวฝ้ายซูมให้ดูไกลๆนะคะ เพื่อความชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสับสนนะคะ ระหว่างสีเบญจรงค์ไทยกับฮกหลง อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ ไขข้อสงสัยไปกันแล้วนะคะ กับข้อที่หนึ่งนะคะ ระหว่างไทยกับ สีเบญจรงค์ไทยกับฮกหลงนะคะ ถ้าเป็นสีเบญจรงค์ไทยนะคะ เขาจะเป็นสีแดงนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นฮกหลงเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะ สีเบญจรงค์ไทยกับสีเบญจรงค์นอกเนาะ สีเบญจรงค์ไทยเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ถ้าสีเบญจรงค์นอกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือสีเบญจรงค์มันจะมีหน้าตาเดียวนะท่านผู้ชมนะ นี่ค่ะเดี๋ยวไฟซูมให้ดูซูมออกให้ดูนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะสวนลุงดมนะ วันนี้ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ที่ฝ้ายทำเพราะอะไร เพราะว่าสีเบญจรงค์เป็นบอนที่หายากนะคะ หายากมากๆนะคะ ไม่ค่อยเจอนะท่านผู้ชมวันนี้เป็นครั้งแรกที่ฝ้ายพูดได้ง่ายว่าเป็นครั้งแรกที่ฝ้ายได้เห็นสีเบญจรงค์ไทยแท้นะคะ ที่นี่ที่แรกเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ